สวัสดีเพื่อนๆที่ในพันสี่ทุกคนครับ และทุกคนที่กำลังดูคลิปอยู่ด้วยก็ วันนี้ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงฮะ เหนื่อยมากงานวันนี้ก็ไปดู turn เจ็ดกันครับว่าจะวุ่นวายขนาดไหนไป
คุณพี่ป้อมมาช่วยไม่ผ่านได้ไงวะ
โอเคครับ กลับมาต่อกันที่ turn เจ็ดนะฮะ
<laughs> วุ่นวาย ดูชุดด้วยดิเปลี่ยนชุดแล้วเห็นไหมเนี่ย
โทนพี่เป็ด เสียงโทนพี่เป็ดดังกว่าเพื่อนเลย
เขาเขาคงถามอ่ะไอ raid นี้นี่พวกมึงอะไรเป็นอะไรกันเปล่าเนี่ย
คืออะไรไม่เข้าใจ กูบอกกูชื่อเบสมึงเป็ดเปิดอะไรอะ ใครว่าใครว่าเป็ดเนี่ย
ตัวเฮียตัวเฮีย เฮ้ยโดดึงอะไรวะอ๋อโดดึงแอดใช่ปะ
แหมพอพอมีเงินบูทหน่อยออกทีวีหน่อยแหมวันช็อตทุย
ปกตินี่แม่งห้าทุ่มอ่ะห้าทุ่มยังไม่ผ่านเลยอะ
โห ดี พี เอส กูกากมากอะ
ดูซะบ้างว่าใครมาช่วย
นั่นได้ยิน
ตายไง
นะ
เปล่านั่นไง
ตายนะวันเนี้ย
นั่น
ตายไงตายวอดเลย
บอกแล้ว บอกแล้วบูบูชายันอายามิอัญเชิญพี่ป้อม
เฮ้ยโกนเพิ่งทำเหรอนะเพิ่งเห็น ไอ้สมุดนั่นน่ะ
อ๋อ
คักเตอร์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 
หัวแดง
อ่าหัวแดงเอาเลิกเอาใช้กันเลย
ไอ้กลหัวแดง
เอาอีกแล้ว
อ่ะขยับแล้วขยับแล้ว
คักเตอร์คักเตอร์เลย
ไปเร็วๆเวลามีน้อยแม่งเป็นซินเดอเรลล่าเร็วๆเข้า
เล่นตัวไหนก่อนเนี่ย
ไม่รู้ตัวไหนก่อนวะ
นิ่งไปแล้วพี่จอผม
นั่นไงมาแล้วไง
สามทุ่มเอง
นั่นไง
อ๋อรู้แล้วนี่ไอ้คนมันจะมันจะอู้ที่จะตีที่จะตีพวกนี้ไปต้มมาม่าใช่ไหม
หิวหิวมันหิวมันหิวมันหิว
เดี๋ยวมันเป็นนิวไทป์โซโล่ฮิวได้
หลุดแล้วกล
ครับพี่
พีทรอโด overpower ก่อน
ไม่มีโพวกอ่ะ
ต้องรอโด overpower ก่อนเออไม่มีนี่หว่า
ได้แล้วได้
ก็อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวโดให้พีทได้ไหมก่อน
ไม่โพวกมัน reload ไม่ทัน โอ้พี่ป้อมพี่ป้อม
ผมจะบอกว่ากู โอ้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 
โอ้แฟนใครไม่ดูแลเลยนะพี่เป็ด
กูแหลกอยู่
โอ้
กูบอกชื่อเบสมึงก็เรียกเป็ดเป็ดเป็ดนี่ใครวะ
ถ้าไข่มาเฟีย
กูเขาชื่อทาคาอิมาท่าคงท่าไข่อะไรโอ้ ตัวไหนก่อนพีทมึง mark หน่อยดิเออ ขนาดว่ากูยอมแบบแกล้งให้ให้นั่นมันกินจะได้ไว้รอบแรกแม่งเสือกผ่าน
คนเอ้ยเข้ามาเร็วดากอนไวท์ครับระวังด้วย
ครับ
มันทำอะไรวะดักคอนไว้เนี่ย
ยังโดนอีกแล้ว
นี่ไง พี่เป็ดที่รอดฟุกๆนะเนี่ยเมื่อกี้
บอกว่าชื่อเบส
ก็ผมพูดถึงพี่เป็ดแต่คุณชื่อเบสคุณก็ไม่ต้องตอบสิเขาก็รู้หมดสิเออ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ถ้าชื่อเบสก็นิ่งๆไว้อยู่ไหนวะ
อ๋อโทษทีโทษที
หิวเขาหน่อย
ปล่อยไอพีทตายจ่ายพันหนึ่งเว้ย คน
ไอ้กลเป็นคนดี
คนเฮ้ยปล่อยไอพีทตายกูจ่ายพันหนึ่งเว้ยปล่อยไอโดตายให้ห้าร้อย
นี่
มูลค่าชีวิตไม่เท่ากัน
ไม่ใช่เว้ยเพราะว่าเพราะว่าความความกวนประสาทมันไม่
เป็นไงล่ะมันดึงมันดึงหลุดเลยเป็นไงล่ะ
อ่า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 เฮ้ยมึงปล่อยไปอย่างนี้เดี๋ยวโอ้โห
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะเล่นกับใครไม่
โอ้โห
มูลค่า
เล่น
โอ้
น้อย ปล่อยหลุดเลย
โห โอ้ไอไอโดพันห้าไอโดพันห้า
ค่าค่าตัวน้อย
ปล่อยไอโดตายจ่ายพันห้า โอ้อะไรเนี้ย
เอาเฮ้ย เดี๋ยวพี่เกม error
อ่า
ฮะ
อ่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เปิดเปิดเปิดวัดวัตเตอร์ฟักอ่ะ
เกมแคสเหรอ
อืมผมพยายามจะปิดโปรแกรมที่มันเกี่ยวกับเน็ตแล้วมันก็ไม่
เดินไปเคาะประตูหอนะทุกคนเคาะหน่อยบอกเฮ้ยหยุดหยุดโหลดหนังโป๊สักแป๊บได้ไหมให้กูเคลียร์ turn แปดก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยบอกเขาเลย นะ
นั่น
เจ็ด
มองมองข้ามช็อตละ
เออ turn เจ็ด turn เจ็ด
ใจไปละ
หลุดแล้วคน ทางไหนวะหาไม่เจอ
ไอ้กลไอ้ไอ้กลแม่งอู้อ่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวพอถึงบอสปุ๊บแม่งมันมาเลย
เป็นอย่างวะ
น่ะมันมาจริงๆด้วย
เห็นป่ะ
ไม่ได้โอ้พี่
เห็นป่ะ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะฮะ โอ้โห
ปรับจอแป๊บ
Reliability สูงเหลือเกินนะ ไหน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 รองเท้าใหม่อยู่รองเท้าใหม่อ้าวโห ลงมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
โอ้โหเจ้าแม่แฟชั่น
ขาเป็นตันๆเลย
ฟังฟัง
น้องน่าเกลียดมาก
ปล่อยไอโดตายจ่ายสองพัน
ปล่อย โอ้แหลกละแหลกละ
เฮ้ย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  ไว้ ผมพี่ป้อม ผมออกซ้าย Circle Blade โดแบ็กกล ไว้ พี่เป็ดกลโด
เปลี่ยนเฟสนะครับ
ลูกครับ ไว้ โดพี่ป้อม ชีก ต้น ย้ายครับ
แบ็ค
ไว้
แบ็ค
โดกลต้น ต้องเช็คเลนหนานะข้ามเฟสอะ ไว้ ผม พี่ป้อม ชิก ต้นได้ เตรียมตัวหลบพี่ หลบครับหลบครับ ไว้ <coughs> ผม แบ็ค ลูกตายหมดแล้ว ไว้ ผม ต้น กล ชิก พี่เป็ด
ผมได้ ต้นหลบต้น
โดน
หลบต้นหลบ
พี่ต้นโดน
ต้นโดนหินอยู่
ผมไปผมไอ้นี่ใช่
ต้นตายแล้ว ไว้
เอาต้นขึ้นมาต้นขึ้นมา
เอาต้นขึ้นมาด่วนเลยครับผมพี่เป็ดกด พี่ป้อมเปิดมานาพี่ แบ็คไทยเล่นหนาแทนนะ
ได้ไหมได้อยู่พี่ต้นได้อยู่
ต้นได้ใช่ไหมโอเคนะ ไว้ ผม กด ต้น ชิก
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
พี่เป็ด
ผมโดน
เสียงกระตุกมากเลยกลเออเช็คเล่นหนาเลยครับ
หัวแดงไปแล้ว
อะไรแบ็ค
พี่ต้น พี่คนว่ะ
ลูกมา ไว้ ผมพี่ป้อมปิดมานาครับพี่เป็ดโดน รอบนี้ไว้กับชีกนะครับไว้มา โดกลพี่ป้อม ชีก ต้น
ทำไมโดตายโดไม่ตายนี่
ไม่ตายไม่ตาย เช็คเล่นหน่อยครับไว้ ผม ผมออกหลังโดนะ ต้น กล ไว้ โดพี่เป็ด ชิก พี่ป้อมได้ครับ อย่าเพิ่งเข้านะฮะ พี่ป้อมเปิดมานาครับพี่ไว้
โด
โดกลแบ็ค กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
ขยับป่ะโดขยับป่ะ
ไว้ โดกลต้น ชี้
พีทพีทแปลลูกว่ะ
เดี๋ยวผมมาเอาแล้ว เอ่อเลออนโดน
นอนเลออน
เลออน
เลออน
เลออน <laughs> เสียว
มันอย่างเงี้ยแหละมันจะรอฮิวก่อนแล้วค่อยเข้า
เดี๋ยวอะ
ไว้ ผมพี่ป้อม ลูก เฮ้ยโดนไม่โดนนะ
เฮ้ย
โอ้โหกู
โทษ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 
ติด หน้าผมพอดีเลย
โทษโทษ
อึกอักอึกอัก
เตรียมหันออกเตรียมหันออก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 
หันออกครับหันออกครับ ขยับก่อนนะผมโดนไว้
ผมโดนเคิร์สผมไปผมโดนไว้ผมโดนไว้
พี่เป็ดโดน ชิก
ผมหนีไม่ได้
เอ่อกลโดน
ฮิวไปฮิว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 
หันออกครับ
หันออกครับหันออก
ต่อไปบอสนะ ป้อมปิดมานาเลยพี่ หันออกจากบอสหันออกจากบอส
หันออกครับ
ต่อครับ เช็คเล่นหน้าที
มีตัวลงสิบ
ฆ่าตัวที่ตัวสิบทิ้งเลย
หมดแล้ว หมดแล้วค่าแล้วค่าแล้ว
ไว้ ผม พี่ป้อม ชิก ต้นโดน
โอ้
พี่เป็ดพอร์ตเลยพี่ วีนอมเทล ผมโดน
อ่อนเหรอ
ไว้พอร์ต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 
ของ
โดกลพี่ป้อมโดน หันออกครับหันออกครับหันออกครับ
หันออกครับ
ต่อครับ
โดถอยหลังมา
เคิร์ดไว้ ผมโดน พี่ป้อม ชิกกล เอ่อต้นได้ชิก
โอ้โหไม่ทันแน่เลย
เวนอมเทล
มีตัวหนึ่งไม่โดน
แบ็กโดนเวนอมเทล ตัวไหนไม่โดนฆ่าทิ้งเลยด่วน
ตัวที่มันขยับอยู่เนี่ย
ผมต้น เลออน
หันออกครับ
หันออกหันออกหันออก ใจเย็นใจเย็น
ที่กลโดน
ไว้ ใครหัวแดง
กลับมา
ผมต้น กลชิกเอ่อพี่เป็ดได้ชิก
โอ้โหกูได้ชิง เอ่อ back limit ไปเลย
ยังไม่ได้ครับ
สี่สามสองเข้าในหน่อยครับเข้าในหน่อยครับ
แบ็คแบ็คลิมิตเวนอมเทล
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่พี่ไปกับมันนี่เป็น
อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะรอนะก่อน
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว มาเมื่อไหร่วะเนี่ย
หล่อโคตร
โอ้โห
นี่ หล่อโคตร
กว่าจะผ่าน turn เจ็ดนะฮะเจ็ด take สมชื่อมันจริงๆ
เจ็ดเพลง อึกอัก
โอ้อะ
อึ
อึก
เออ
อะอึอะอะไรก็ไม่รู้กล
เออคนอะไรของมึงวะ
ฟังไม่รู้เรื่องตลอด
เปิด
อ่าทุกคนอยู่ในความสงบครับ
เกม
อุ้ย อุ้ย
วะมีแล้ว
อะไรอะอะไรอะ
แหวน ไม่ใช่แหวนสเต็กวะไอ้แหวน
แหวน
เออใช่
ไม่ใช่แหวนนั่นวะ
แหวน
สีเหลือง สีเหลืองอย่างดีแต่ไม่ใช่แท้ง
กดแล้วครับ
โอ้โหนึกว่าแหวนแท้ง เรือไว้มาจากสองพันเก้า
มี
ผมพาเสื้อ
อ่า
ใครต้องการ
มีใครมีใครอยากได้ เดี๋ยวก่อนเอาภูมิก่อนใครอยากได้ภูมิบ้าง
ไม่อยากได้ครับ
ผมพัด
ถ้าไม่อยากได้ป้อมเอาป้อมนี้ไปเลย
พาร์ทครับ
อ่า
ไม่มีใครเอาแล้วครับ
อ่าแล้ว
ไม่มีใครเอาแล้วไม่มีใครเอาแล้ว
แหวนพาร์ทครับภูมิพาร์ท
อ๋อนี่
เสื้อใครเอาครับเสื้อใครเอาครับ
แหวน เสื้อพาร์ทครับ
เสื้อถ้าไม่มีใครเอามีใครเอาป่ะ
ถ้าเกิด
โลกเอาคนสุดท้ายอ่ะ
มีมีมีป้อมป้อมกับ ป้อมชินเฮต้นกรีดเลย
ต้น
เอาผมไม่เอาผมพาร์ทผมพาร์ท
ครับ งั้นก็ต้นกับป้อมอ่ะกรีดไป กรีดเลย
อย่างอื่นไม่เอาเลย
ผมคิดด้วยได้ไหมอะ
เอาเลยกรีดเลยอยากกรีดกรีดเลย
เอาเลยอยากได้กินเลย
แหวนนี้แหวนนี้ผมกรีดนะเอ้ยผมนี้นะ
ค่อนข้างทุเรศ
ได้ป่าวะ
ค่อนข้างทุเรศ
พี่เป็ดต้องใช้ใช่ไหมล่ะพี่เป็ดต้องใช้ก็เอาไป
ผมผมต้องใช้
ก็เอาไปเลย
ต้องใช้
เอาไปเลย
ออยออยพีทอ่ะพีทต้องใช้พีทต้องใช้ต้องใช้ป่ะ
อ๋อนี่
ก็
ยังแย่งชิงกันอยู่
ออยมีใครใช้ป่ะ
นี่ไง
นี่ไง anyone need ออย
ฟรี
ใคร
ไม่ไม่พี่
for all พี่
ใคร need ออยยกมือ
นี้ไปเลยพี่เพราะว่าเลออนมันได้เกือบครบแล้วพี่
เฮ้ย
อะไรนะ
พิมพ์พิมพ์กลพิมพ์เอาพิมพ์เอา
นิดนิดอะไรก็ได้ เห็นฟ้าละ
โลพาร์หมดเลยนะ
ตบตีกัน
ท่านี้ท่านี้ท่านี้ออยได้อะไร
ได้เท่าไหร่ กลได้เท่าไหร่
ไม่งั้นไม่งั้นกลก็ก็ออกไปก่อนอ่ะเดินออกไปก่อน อ๋ออยากได้เหรอถ้าอยากได้ก็เอาไม่เป็นไร
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> ห้าหกหกห้า
ผมว่าผมได้น้อยนะ
ได้ยินไหมอดอ่ะคือคือ แหวนผมขอนะ
เอาไปเลยพี่
ไม่มีใครเอา
ดีแต่ตั้งสามจะโตคนละมา อ่าออยออยอ่ะออยอ่ะ
เออ มานั่งดูมานั่งดูเขาตบตี
ออยบีฟอเปล่า
ออยออยมันให้นี่ไม่เหรอให้พีไม่เหรอเพราะว่าพีแท้งมันถ้าเกิดได้ออยอันนึงก็จะซื้อแหวนอันนึงพอดีอ่ะ
แล้วแต่ต้นอยากได้เปล่าล่ะ
ก็อยากได้อยากได้ทุกคนแหละพี่ก็
เรากินกันไปไอ้
เออกด
เออ
กันไปแล้วก็จะมีไปก่อนให้ให้
กดกันไป
นั่ง
ไอ้กันนี้กันไหมล่ะ
โอเคถ้าเกิดคนไหนอยากได้ออยก็นี้ไปโอเคป่ะพีทโอเคใช่
เออเออกดไปเลยกดไปเลยกดนี้กันไปเลยครับ
กดนี้ไปเลยครับผมพาร์ทให้ครับผมพาร์ทให้
นั่งดูเขาตบตีกัน
โหได้เลย
โลออกมาแล้วโลพาไปแล้ว
โอ้ได้สามสิบ
เราดูเขาตบตีกันก่อน
ให้บอกด้วยใครชนะ
กดได้ไปกดได้สี่สิบหก
ทุกคนชนะสี่สิบหก
สี่สิบหก นี่สี่สิบหก
ขอจบ turn เจ็ดกับความช้ำใจที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ